สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมมาแชร์นะครับเรื่องของการมีรถกระบะคันแรกในชีวิตของผมเองมีหลายอย่างนะที่แบบว่าตลกตลกก็มีนะครับมีหลายอย่างที่แบบว่าเออ เราเราไม่คิดถึงมาก่อนว่าเออเรามาเล่นรถกระบะแล้วก็ก็จะเจอแบบนี้นะครับโอ้ยหลายอย่างมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแชร์นะครับเผื่อท่านใดสนใจเนาะที่แบบว่า ขับรถเก๋งมาทั้งชีวิตขับรถเล็กมาทั้งชีวิตแล้วก็อยากลองเปลี่ยนมาเป็นกระบะนะครับ feel มันจะเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกัน
อ่าสองตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเป็น แม่เหล็กดูดนะครับแม่เหล็กดูดผมจะ เอามาติดที่รถด้านหนึ่งมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นแผ่นเหล็กให้เราเนาะแล้วเราก็เอาไปติดกับมือถือนะครับเวลาใช้งานก็แค่ดูดติดกับแม่เหล็กจบเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งแป๊บหนึ่งนี่ครับในกล่องมันก็จะมีแค่นี้นะครับอันนี้เป็นตัวเหล็กดูดนะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับอันนี้เป็นฐานมันเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับที่เอาไว้แปะกับ อาจจะเป็นเคสกล้องก็ได้นะไอ้ไม่ใช่เคสกล้องเคสมือถือ เวลาเราดูดมันก็จะติดแบบนี้นะครับอ่าดูนะปึ๊บ เห็นไหมครับ ดูดแน่นมากนะครับคุณผู้ชมแน่นโคตรๆเลย นี่ฮะดูดแน่นมากนะ แกะมือเดียวไม่ออกครับต้องใช้สองมือแกะติดแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแผ่นเหล็ก ตัวนี้แผ่นเหล็กนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว แม่เหล็กนะครับเนี่ยแม่เหล็กเห็นไหมเนี่ย เราติดฐานมันเสร็จแล้วเราติดเหล็กมันเสร็จแล้วเราก็แค่ประกบกันแบบนี้ ปึ๊บ แค่นี้เองครับเวลาจะเอาออกก็แค่ดึงออกนะครับเนี่ยเวลาจะใช้ ดูดติดจบครับผมนี่ ตัวนี้เป็น Pocket Wi-Fi นะแล้วก็ เดี๋ยวตัวดูดมือถือผมจะติดตรงนี้อ่ะขออนุญาตติดแป๊บหนึ่งไปไปมาติดได้ตัวเดียวครับผมเนี่ยติดได้ตัวเดียวตัวนี้ทางนี้มันติดไม่ได้มันตรงนี้มันโค้งนะครับมัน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 ติด สาม เอ็ม ไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะผมใช้ตัวนี้ก็ได้ครับผม นะครับ มันบดบังทัศนวิสัยก็นิดนึงแล้วกันเนาะไม่เป็นไรหรอก นะครับเนี่ย พวงมาลัยเนาะพวงมาลัยแล้วก็สายตาผมอยู่นี่นะครับแล้วก็จะดู map อยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเวลาขับรถเนี่ยตัวนี้ก็สามารถดู map ได้เช่นกันนะครับเล่น map ได้ใช่ครับแต่ว่าเวลาเราขับรถนะครับสายตาเรามันจะก้ม ดู map เกินไปเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ฮะสายตาอยู่นี่เนาะเวลาเราก้มดู map เรามันจะเอียงคอแล้วเอียงสายตามากเกินไป นะครับแต่ว่าเวลาเราขับเนี่ยเราเราดู map ตรงนี้เนี่ย เราดู map ตรงมือถือนะครับมันจะไม่ได้แบบว่าไร้สายตาจากท้องถนนมากเกินไปนั่นเองนะครับเห็นไหม นี่ฮะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราดู map จากจอตัวนี้นะครับเห็นไหม เราจะละสายตาจากถนนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมขนของขนอะไรก่อนนะครับ
นี่ของแม่นี่ของแม่
โมเมนรถเก๋งนี่
เออมันใส่งานเธอแรกงานเธอแรก งานมือแรก อันนั้นของเฮาก็มี ลองแล้วบอกอืม
จะว่าอยู่บ่
เอา
ไปตามบ่
ของเฮาเอาสักสี่
ไม่ใช่หลายๆดิ เจิมรถใหม่ด้วยการบรรทุกเต็มพิกัดครับผมเลย
อ้นไปเอาถุงให้ป้าเนี่ยจังหวะเอามาสองห่อโลด
อ่าโอเคโอเค นี่ฮะสุดยอด
ยี่สิบสามสิบเลยถุงใส่ถุงใส่
ล้อนะครับซุ้มล้อ นี่เต็มพิกัด
โอ้ยตาไปธรรมดาทุกคนเนาะ ที่ท่านกูบ่ซื้อจะต้องซื้ออะไรวะ
ไปปลูกยังไง
ท่านประเด็นที่ที่ไหนบ่เกิดกับต้นเลย
อันปลูกผ้าเขาบ่ให้เอาลง
ข้าน้อยชุดที่ข้าโยจะข้าไงที่เราบ่เกิดเลย
เปลือกอันนี้มันติดดี
โอ้ร้อนครับคุณผู้ชม โอ้โหน่าจะประมาณสามสิบกว่าได้นะฮะ ขนของเพิ่งเสร็จ กระบะมันก็มีเท่าไหร่มันก็ขนเท่านั้นแหละอืมแม่ผมอ่าไม่ได้ขนน้อยลงเลยนะครับขนเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ <laughs> เอาจนเต็มรถนะครับนะ ผมนอกเรื่องนิดนึงครับคุณผู้ชมนี่ฮะ กระติก ขนาด ยี่สิบสอง ลิตรนะ ผมว่าเหมาะมากๆกับการแบบว่านำไปใช้ทั่วไปเนาะแล้วก็นำไปแคมป์ด้วยนะครับผม อ่ากระติกมันเล็กแล้วก็มันคล่องตัวนะครับ เวลายกยกขึ้นยกลงมันก็สะดวก นะครับ แนะนำนะ ยี่สิบสอง ลิตรสำหรับ สองถึงสาม ท่านผมว่ามันโอเคมากนะครับ เปลี่ยนจากรถเก๋งเป็นรถกระบะเนี่ยนะครับ ผมต้องเจออะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ คุณต้องเจอกับมิติรถที่ยาวแล้วก็ใหญ่กว่าเดิม มิติของรถกระบะยาวและใหญ่เนี่ยส่งผลอะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่งเลยคือวงเลี้ยวที่มันกว้างขึ้น ข้อสองด้วยความที่รถมันกว้างขึ้นทำให้เราประหม่าเวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยผมกลัวไปชนคนอื่น นะครับ อันนี้คือความรู้สึกแรกๆเลยนะ เพราะว่าเราเราขับรถเก๋งนะครับ เราขับ บี อาร์ วี รถรถมันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับรถกระบะ เวลาเจอช่องนิดนึงเราก็สามารถมุดไปได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าเป็นรถกระบะเนี่ยมันใหญ่แล้วเราก็ไม่กล้ามุด อาจจะเป็นความเคยชินนะครับ เวลาผ่านไปนานๆเนี่ยผมอาจจะกล้ามุดก็ได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมกำลังหัดถอยหลังอยู่นะครับ ดูเส้นกะระยะว่าขนาดไหนมันถึงจะแบบว่าพอดีกับเส้นด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดูด้วยว่าองศาเลี้ยวยังไงมันถึงจะตั้งตรง ก็ค่อนข้างต้องเรียนรู้กันใหม่นะครับ เพราะว่ามิติรถเนาะ ทั้งทั้งกว้างแล้วก็ยาวกว่ารถเอ่อรถเก๋งที่ผมเคยขับ นะครับ ก็เลยต้องมาหัดแบบนี้นะฮะ หัดเหมือนมือใหม่เลยครับผมนะฮะ ตาโล่งๆก็หัดกันไป รถมันใหญ่แล้วเดี๋ยวไป เวลาจอดไปเบียดชาวบ้านเขาอีกนะซวยไปอีกนะ
อ่าผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ วันแรกที่ผมนัดเซลล์เนาะนัดเซลล์แล้วก็ไป นะครับทดสอบขับรถ โอเคเซลล์ก็แนะนำนะครับต่างๆเนาะเรื่องของเกียร์นู่นนี่นั่น แล้วก็เซลล์จะขับให้ดูรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นรอบของเรานะฮะยอมรับเลยนะครับว่าตื่นเต้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ มิติรถมันกว้าง มันใหญ่ขึ้นมันกว้างขึ้น เวลาตีวงเลี้ยว หรือว่าเวลาที่จะต้องมุดต้องแซงเนี่ยโอ้โหโอ้ยบอกตรงๆนะว่าลองขับครั้งแรกเนี่ยเกรงนะครับเกรงแล้วก็กลัวกลัวไปชนรถชาวบ้านเขา เพราะว่าเรายังกะมิติรถยังไม่ได้จำได้เลยว่าตอนตอนลองรถเนี่ยนะฮะขับไม่เกิน หกสิบเจ็ดสิบ ผมลองหมดเลยนะครับทั้งทางลูกรังทั้งทางหลักนะ แล้วก็ลองใช้ความเร็วดูอ่าเมื่อผมลองรถจนโอเคแล้วก็ทำสัญญากันเนาะแล้วก็จ่ายเงินนะครับแล้วก็นำรถออกมา ทีนี้เนี่ยรถ REVO ของผมเนี่ยไม่มีไอ้นี่ฮะ ไม่มีจอแล้วก็กล้องถอยหลัง บอกก่อนว่า บี อาร์ วี คันเดิมมันมีจอแล้วก็มันมีกล้องถอยหลังทำให้เรากะระยะได้ แต่ว่า REVO เนี่ยไม่มีไม่มีจอแล้วก็ไม่มีกล้องถอยหลังทำให้ผมกะระยะไม่ได้นะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องไปติด ก็เลยนำรถไปติดที่ร้านประดับยนต์นะครับที่มีชื่อเสียง พอถึงร้านประดับยนต์นะครับคุณผู้ชม สิ่งที่ผมตกใจมากๆ ตกใจมากเลยก็คือ ของแต่ง REVO เนี่ย เยอะมาก เยอะแบบจะเยอะไปไหนอ่ะ เยอะมาก มีเกือบทุกอย่าง ไฟหน้า แม็กยาง สเกิร์ต หลากหลายรูปแบบ ไฟเลี้ยวด้านข้าง มีฟิล์มให้ มีปุ่มกดบนพวงมาลัย มี cruise control มีเกือบทุกอย่างที่สามารถจะแต่งได้ ผมไม่คิดไม่ฝันว่า Revo มันจะมีของแต่งเยอะขนาดนี้นะครับ ผิดกับ บี อาร์ วี คันเดิมนะที่ผมเคยขับเนี่ยนะฮะ เนื่องจาก บี อาร์ วี มันมันไม่ใช่รถตลาดนะครับ มันก็เลยหาของแต่งลำบากนะครับ หรือว่าแทบจะไม่มีเลยก็ได้ แต่ว่า Revo เนี่ยนะฮะ เมื่อซื้อมาแล้วเนี่ย เข้าไปร้านประดับยนต์เนี่ยของแต่งเต็มร้านเลยครับ โอ้โห เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเหมือนกันนะ ที่ที่เล่นรถตลาดแล้วเออมันมันรู้สึกดีแบบนี้นั่นเองนะฮะ ผมซื้อผมซื้อรถมาประมาณ สองสาม วัน ผมหมดตังค์เกือบหมื่นห้าหมื่นหกแล้วนะฮะ จอกล้องหน้ากล้องหลัง cruise control นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะที่ผมอยากจะแต่งนะครับ ยางผมก็อยากเปลี่ยน ยางแม็กก็อยากเปลี่ยน ไฟหน้าก็อยากเปลี่ยน ไฟท้ายก็อยากเปลี่ยน ปุ่มบนพวงมาลัยก็อยากเพิ่ม แค่อยากบอกว่าถ้าเล่นรถตลาดเนี่ยของแต่งมันโอ้โหละลานตามากครับคุณผู้ชม ยอดเลย ด้วยกำลังเครื่องที่มันแรงมากๆนะครับ สองจุดสี่ นะ บี อาร์ วี คันเก่าของผมเป็น หนึ่งจุดห้า แรกๆนี่ผมเหวอเลยนะ จากเกียร์ N นะครับ ไปเกียร์ D รถมันดึงเลยครับผมนะฮะ ผิดกับ บี อาร์ วี คันเก่านะ มันยังมันยังมีช่วงเวลาหน่วงๆนะครับ ที่จะค่อยๆไปแบบนี้นะฮะ ผิดกับ Revo นะครับ จาก N ไป D มันดึงพึบไปเลยแบบนี้นะครับ แรกๆเหวอเลยนะ เหวอเลยกลัวชนคันหน้า แต่ว่าผ่านไปสัก สามสี่ วันเราคุ้นชินกับลักษณะเครื่องยนต์พฤติกรรมของเครื่องยนต์เป็นแบบนี้โอเคเข้าใจได้ ข้างหน้าเราก็แค่เหยียบเบรกไว้ เข้าเกียร์ D แล้วก็ปล่อยเบรกแค่นั้นเอง ผมมาเล่าวีรกรรมความเปิ่นนะครับ ตัวเปิดถังน้ำมันนะครับ กับตัวเปิดฝากระโปรง มันอยู่ใกล้กันครับคุณผู้ชม เปิดถังน้ำมันจะอยู่ซ้าย เปิดฝากระโปรงจะอยู่ขวานะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมไปเติมน้ำมันประมาณตีสี่ตีห้า มันมืดๆใช่ไหมฮะ แล้วผมก็กดเปิดฝาถังน้ำมัน แต่ฝาถังน้ำมันไม่เปิดนะครับ ฝากระโปรงเปิดแทนครับคุณผู้ชม เด้งปึ้งขึ้นมา <laughs> ผมหน้าแหกไปสองรอบนะครับ เติมน้ำมันสองครั้งเราเผลอไปกดฝากระโปรงขึ้นนะครับ แทนที่จะกดฝาน้ำมันขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเคยชินนะที่ผมยังยังไม่ชินเนาะ แล้วก็มาถึงการใช้งานกันบ้างนะครับ การใช้งานผมชอบนะ ผมชอบนะ ชอบตรงที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรนะครับ มีอะไรก็โยนลงไปหลังกระบะ มีอะไรก็โยนลงไปหลังกระบะ ผิดกับ บี อาร์ วี คันเก่านะ ที่แบบว่าอะไรก็โยนลงไปไม่ได้ เพราะว่ามันกลัวมันเปื้อนนะครับ ภายในรถเนาะ กลัวมันมีคราบในรถอะไรแบบ แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นกระบะเนี่ย โอ้โห โยนไปเหอะ โยนไปเหอะ คราบอะไรมันก็ไม่มีนะ เพราะว่ามันมันติดแม็กแม็กไลเนอร์เนาะ ดีมากเลย รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ กับการขนของเนาะ เพราะว่าเราเราไม่ต้องแบบระวังอะไรให้มากมาย เคยมีคนบอกนะว่าซื้อรถเก๋งเหมือนได้ลูกสาวนะ ซื้อรถกระบะเหมือนได้ลูกชาย การเลี้ยงดูมันต่างกัน เออ ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะ ลูกสาวเราจะประคบประหงมมากเป็นพิเศษเนาะ ส่วนลูกชายเราก็จะปล่อยๆไปนะครับ อยากเล่นที่ไหนก็เล่นอะไรประมาณนี้ เพิ่งเข้าใจอารมณ์ก็ตอนที่ผมได้รถกระบะนี่แหละ ส่วนโปรเจกต์ต่อไปที่ผมจะทำกับคันนี้ก็น่าจะเป็นเต็นท์หลังคา roll bar นะครับ roll bar น่าจะไม่ได้เจาะนะครับ ผมจะทำเป็นทำเหล็กเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอามาวางนะครับ แล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าตัวเร่งนะครับ ตัวเร่งสลิงนะ เกี่ยวกับหูแม็กไลเนอร์แทนนะครับ จะได้ไม่ต้องเจาะ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถติดหลังคาถาวรได้ ผมไม่สามารถติด roll bar ถาวรได้ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ ผมมีการขนของนะครับ ขนขึ้นขนลงตลอด เราไม่สามารถติดหลังคาแคลิบอยไว้ตลอด เราไม่สามารถติด roll bar ไว้ตลอด งานหลักของมันก็คือการขนของนะครับ ส่วนงานรองก็คือเอาไปเที่ยว ก็ต้อง balance ดีๆนะครับ ทั้งสองอย่างให้มันอยู่ด้วยกันได้ นะครับ ก็พยายามหาวิธีอยู่นะครับ ว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้ผมสั่งเต็นท์หลังคาแล้วนะครับ เหลือแค่ทำ roll bar น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นะครับ อีกไม่นานเกินรอเนาะ อีกไม่นานเกินรอ คลิปนี้ผมก็มาแชร์กันสนุกๆเนาะสำหรับท่านใดที่คิดอยากจะเปลี่ยนจากรถเก๋งเป็นรถกระบะนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ารถกระบะดีกว่ารถเก๋งนะ หรือว่ารถเก๋งดีกว่ารถกระบะนะครับ มันมันมีดีมีเสียแตกต่างกันนะครับ รถเก๋งคุณอาจจะได้ความสะดวกสบายความคล่องตัวเนาะ แต่ว่ารถกระบะมันจะแบบลุยๆหน่อยขนของได้ดีๆหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ มันก็การใช้งานมันต่างกันนะครับ วัตถุประสงค์ต่างกัน โอเค ถือว่ามาแชร์ความคิดเห็นแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ